สวัสดีครับ เกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้สีได้หุงเรียบร้อยครับกับข้าวเจ้าหอมเกยไชยครับ ให้พี่น้องมาเบิ่งเม็ดวันนี้โอ้ครับ สมฤดูกาลรอคอยมาครับ เม็ดข้าวนี่โอ้มันหยบหยบเหมือนครับพี่น้อง มันหยบหยบเลยครับ เม็ดไผเม็ดมันบ่บ่ถึงกับล้วนเด้พี่น้อง มันคือข้าวหอมมะลิเลยแม่พี่น้อง โอ้ครับสะออนเม็ด เห็นแล้ววันนี้ครับ ข้าวที่หนึ่งสำหรับผมเนี่ยโอ้หอมครับพี่น้องใกล้กินนี่ว่ามันข้าวมะลิครับ กินแม่สะออนหลายโอ้ยเอาพี่น้อง ให้เบิ่งเม็ดให้เบิ่งเม็ดคักๆเนาะพี่น้อง ให้เบิ่งเม็ดคักๆให้เบิ่งเม็ดใกล้ๆโอ้ยสะออนพี่น้องรีวิวข้าวอีกแล้วโอ้มาซิมเบิ่งข้าวโอ้มาซิมเบิ่งมาซิมเบิ่งข้าวนาปรัง แต่ว่ามันก็คือข้าวมันเอียแท้เบิ่งนะโอ้พอแล้วพอแล้วนี่เลยล่ะ
ดังอยู่นั่นนะเจ้าบ่เบิ่งมือมันดื้อมันขิว
บ่ บ่กินก็ได้ข้าวมะลินี่ เบิ่งนี่มันคือกันคักแท้เม็ดดีเม็ดล้วนเนาะกันพร้อม แล้วก็มันบ่คือข้าวนาปรังเลยหกเดือนกินเที่ยหกเดือนกินเที่ยอะไรเนี่ยบ่บ่ได้กินฮอดข้าวเก่าเอาพี่น้องรีวิวส่ำนี้แหละครับ กับหอมเกยไชยครับ โอ้ยสะออนครับ